ต่อดีใจแฟนไม่งี่เง่าเลิฟซีนได้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ คบกันมาอย่างยาวนานไม่เคยมีคำว่ารักสั่นคลอนเลยสักครั้งสำหรับคู่ของต่อธนภพและหวานใจแอร์โฮสเตสมีนชุติยาที่เป็นกำลังใจสำคัญเข้าใจแฟนหนุ่มทุกอย่าง และแม้หนุ่มต่อนั้นจะมีฉากเลิฟซีนกับนางเอกอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาผิดใจกันเลยสักนิด ซึ่งหนุ่มต่อถึงกับชมว่า หวานใจไม่งี่เง่าโดยเจ้าตัวเปิดเรื่องนี้ว่าฉากเลิฟซีนไม่มีผลกับความสัมพันธ์ เขาเข้าใจในส่วนงานที่ทำแต่ก็ต้องมีการอธิบายกันบ้างเหมือนแค่แชร์บอกกัน ก็ดีใจที่เขาไม่ใช่คนงี่เง่าเลยส่วนวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้มี plan ไว้ว่าอย่างไรบ้างเดินสายโปรโมทภาพยนตร์แต่ทุกๆที่ก็คือวันพิเศษได้ และไม่น้อยใจที่ตรงกับวันวาเลนไทน์ชินแล้วเพราะว่าปกติเพื่อนๆก็ไปอยู่กับแฟนกันหมด ส่วนตัวเองก็ไม่ใช่แฟนสายเปย์คงไม่ได้ให้อะไร ให้แค่ความรู้สึก ยกให้เขาเป็นกำลังใจที่สำคัญในการทำงานของเรา